Baanploy School.
ชีวิตวิถีใหม่ New Normal เด็กๆ พอจะรู้จักวิธีการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal นี้ไหมคะ ถ้าเด็กๆ ยังไม่ค่อยเข้าใจ วันนี้เราจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตวิถีใหม่แบบ New Normal ค่ะ สี่ พฤติกรรมแบบ New Normal กับชีวิตวิถีใหม่ของคนไทย หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต สอง การเว้นระยะห่างทางสังคม สาม การดูแลใส่ใจสุขภาพทั้งตัวเองและคนรอบข้าง และ สี่ การสร้างสมดุลชีวิต เดี๋ยวเรามาดูความหมายการใช้ชีวิตแบบ New Normal กันดีกว่าค่ะ การใช้เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นจากเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ในสังคมยุค New Normal นั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรามาก เช่น การเรียนออนไลน์ การทำงานที่บ้าน การประชุม การซื้อของออนไลน์ และการ entertain ชีวิตด้วยการดูหนังหรือฟังเพลง การเว้นระยะห่างทางสังคม การเว้นระยะห่างทางสังคม ในปัจจุบันผู้คนเห็นความสำคัญของการเว้นระยะห่างตามวิถีชีวิตแบบ New Normal โดยการรักษาระยะห่าง ลดการสัมผัส การไปในที่สาธารณะ เราจะต้องมีการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ว่าจะเป็นการไปเจอเพื่อน หรือการนั่งรถสาธารณะและรวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการสื่อสารและการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ การดูแลใส่ใจสุขภาพทั้งตัวเองและคนรอบข้าง เกิดจากความคุ้นชินของเราในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่จะต้องหันมาดูแลตัวเองทั้งในด้านสุขภาพ การรักษาความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ดังนั้นพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เช่น การใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ การล้างมืออย่างถูกวิธี และหมั่นดูแลร่างกายของตนเอง โดยการออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ในปัจจุบันผู้คนได้เห็นถึงความสำคัญของสุขภาพเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้มีแนวโน้มในการทำประกันสุขภาพเพิ่มสูงขึ้นค่ะ การสร้างสมดุลชีวิต ทำให้เราได้มีโอกาสทำงานที่บ้าน ลดจำนวนวันเข้าออฟฟิศ หรือการพบปะผู้คนในสังคม แล้วหันมาใช้ชีวิตและการทำงานที่บ้านแทน และนอกจากนี้ยังทำให้เรานั้นมีเวลาส่วนตัวได้อยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของเราที่เรียกว่า New Normal เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เราทุกคนนั้นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับทันยุคทันสมัยในปัจจุบันในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ และคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แบบ New Normal ที่เด็กๆจะต้องได้เรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ